พี่น้องสวัสดียามมื้อแลงครับ ป่าพริกเด้อครับนี่พริกอัมพวาโกครับ พริกแปลงนี่ ไล่กับอีกงานหนึ่งครับนี่ อายุพริก1 เดือนกับอีก10 มื้อครับปลูกวันที่19 ธันวา มื้อนี้29 มกราครับผมเดือนหนึ่งกับอีก10 มื้อ ตอนนั้นว่าปลูกพริกแปลงนี่ต้น ซื้อมาชุมพวงครับ ไอ้ต้นประมาณ2 ข้อมือได้ครับต้นน้อยๆเอาลงดินเลย ผ่านไปเดือนนี้อีก10 มื้อครับนี่ กำลังขึ้นครับ เอารุ่นไปทีนึงแล้วนะครับนี่ เอารุ่นไปแล้ว ใส่ปุ๋ยไปแล้วใส่ฝุ่นไปแล้ว บัดนี้ที่เอารุ่นรอบสองประมาณต้นมกราครับโอ้ยต้นกุมภาครับ เอารุ่นแล้วก็ใส่ฝุ่นโอ้ยใส่ปุ๋ยอีกรอบนึงใส่ปุ๋ยแล้วรดน้ำจักอาทิตย์หนึ่งใส่ฝุ่นปก ใส่ฝุ่นปกแล้ว ก็ที่งงดินครับ งงดินพ่นดินน้ำมันแล้วก็เอาฟางปกไปในท้อง เอาฟางปกไปเลย ฟางปก เพื่อ เก็บความชื้นกันหญ้าขึ้นครับฟางปกนี่ แปลงนี้มีอัมพวาโกกับซุปเปอร์ฮอตปนกันครับ แต่ว่าช่วงหลังๆพุ่น ปลูกหลังซุ้มนี่ครับ อันนั้นก็ที่ได้ประมาณเกือบเดือนแล้วครับแต่ว่าประเด็นมัน ไม่ค่อยขึ้นปานใด ผมรู้สาเหตุที่มันไม่ค่อยขึ้นเพราะเฮ็ดระบบมันผิด กำลังเฮ็ดใหม่ครับนั่น อันนี้ ปลูกก้อนนั้นครับปลูกก้อนตัวนั้นอยู่ น้ำผมนี่ใส่ระบบสปริงเกอร์ได้พี่น้องนี่ครับนี่ หน้าสองเอาลงสี่หุน สปริงเกอร์เปิดปิดสุโตครับมองนี้ครับนี่มีหมองเปิดปิดสุโตเพราะว่าพื้นที่ผมมาทำกัน มองไหนมันห่วงผมก็ปิดไว้มองไหนมันสูงผมก็เปิดไว้จังซี่แม่พี่น้อง อันนี้ปลูกทางขางนี่คือคะน้าครับ คะน้าหอม คะน้าเห็ดหอมครับปลูกน้ำ นี่แหละปลูกแง่ๆไปน้ำมันนี่นะครับข้างๆกันไปนี่แหละ ติดมุ่นแม่น้ำมุ่นครับนี่ เครื่องกำลังทำงานครับ ดูดใส่ฟังนั่นพี่น้องนี่ นี่ครับกำลังดูดใส่ฟังนี่ แปลงนี้2 เดือนก็ครับ หมู่ที่ปลูกก้อนนั่นแต่ว่ามันตายก็หลายก็เลยเป็นพริกสามครับมันเลยบ่เสมอ หมู่พริกสามอายุเดือนต้นๆครับนี่แต่ว่าหมู่ต้นใหญ่นี่คือ2 เดือนแล้ว แต่หมู่ต้นน้อยเดือนกว่าๆมันเป็นพริกบ่เสมอแปลงนี้1,375 ต้นครับมีอัมพวาโกกับซุปเปอร์ฮอตปนกันแล้วกับพื้นบ้านปนกันครับแปลงนี้ กำลังลงนี่ครับกำลังเอาสปริงเกอร์ใส่ครับนี่ เปลี่ยนไป2 มือมื้อนี้มื้อที่3กันเลยมาลดครับ แปลงนี้ปูฟางแล้วพี่น้องเห็นไหมครับหญ้ามันไม่มีหญ้าขึ้นนะครับนี่ผมปูฟางไปเรียบร้อยแล้วครับ ปูฟางแล้วกำลังเห็ดเหล้า กันไว้ว่าให้มันล่ม กั้นไว้ครับบ่กั้นบ่ได้เดี๋ยวมันหักเบิด อันนี้คะน้าล่ะพี่น้องนี่ นี่ครับ อันนี้คะน้าเด้อ คะน้าเห็ดหอมครับ กับถั่วเขียวปี ปลูกไว้ดองครับ ขายดีดี อันนี้คะน้าเห็ดหอมดอกพี่น้อง ขายดีครับ คะน้าเห็ดหอมครับนี่ หมู่เหงาไงครับ พุ่นน่ะพี่น้อง เหงานะพุ่นน่ะ เหงานะพุ่นน่ะ ปึ้งปิงอยู่พุ่น หมู่เหงาไงครับ หมู่นี่มากินใบเด้อครับ หมู่นี่กินเหงามัน คะน้าเห็ดหอม คนเฮ็ดสวนกะถ่ายรูปสวนให้เบิ่งหลายพี่น้อง จักสิเฮ็ดหยังเนาะ ชีวิตประจำวัน ยามเว็นก็ไปหาเฮ็ดแนวอื่น ยามแลงก็มา นี่ครับ มารดหัวรดสวนเฮานี่แหละ นี่แหละพี่น้อง อัมพวาโกครับ อันนี้บ่ค่อยงามปานใด เพราะว่าผมเฮ็ดผิดระบบมัน กำลังแก้ไขใหม่ครับนี่ กำลังเฮ็ดใหม่ เบิ่งหนึ่งคันถ้าว่าบ่ผิดระบบมันงามแล้วปานนี้ครับ เป็นหยังว่าผิดระบบ เป็นหยังว่าผิดระบบครับ เพราะว่าผมเอาปุ๋ยใส่แล้ว เอาฝุ่นใส่เลย บัดนี้เวลาเฮารดน้ำ มันบ่เปียกถึงปุ๋ย มันเลยขึ้นช้าเด้ครับ ผมเลยแก้ไขใหม่ ผมเอาฝุ่นใส่ เอาปุ๋ยใส่ ยงดินเอาปุ๋ยใส่ รดน้ำเลยนะครับนี่ รดน้ำเปียกอีก บัดนี้อีกจักหน่อยเอาฝุ่นใส่อีกจักอาทิตย์สองอาทิตย์ครับ ที่เอาฝุ่นใส่รอบสอง มันเลยขึ้นช้าครับ ผมเฮ็ดผิดระบบมัน ผมแก้ไขใหม่แล้ว อันนี้ฝั่งนี้ก็บักเขือต้นหอมแล้วครับพี่น้อง ปลูกเต็มหมดแอดแลดครับนี่ เต็มหมดเลย อันฝั่งนี้ปลูกบ่ได้เลยพี่น้อง ยูคาหงำ ยูคาดูดมันครับ ปลูกบ่ได้ ก็เลยปลูกห่างหน่อยหนึ่ง ปลูกไกลยูคาบ่ได้ครับ แต่ผักก็บ่ขึ้นเลยพี่น้องครับ ผักบ่ขึ้นเลย คะน้าครับบ่ขึ้นเลยครับ มันยูคาหงำมัน นี่ครับคะน้าเห็ดหอมนี่ ได้ขายดีครับ พี่น้องมื้อนี้ ต้นละ 3 บาท บ่ได้ขายเป็นกิโลครับ ขายเป็นต้นเลย ต้นละ 3 บาท ผมกินก็บ่อยากแล้วพี่น้อง เอาไปผัดกินนะครับ เทิงกินเล่น ผัดกินกับมันหอยซื่อนะครับ เทิงกินเล่น นี่แหละพี่น้อง บักพริกครับ มื้อนี้ 2 เดือนได้พี่น้องนี่ 2 เดือนแล้วล่ะ แต่ว่ามันบ่ค่อยขึ้น มันเป็นพริกหลายรุ่นอยู่นี่ พริกอยู่นี่ พริกสามรุ่น สี่รุ่นอยู่นี่ครับ ปนกันอยู่นี่ เพราะเป็นหยังว่าหลายรุ่น เพราะว่ามันตาย หุ่นแรกมันตายครับ ตายหลาย ปลูกช่วงอากาศมันบ่เย็น อากาศมันร้อนครับ ปลูกช่วงวันที่ 25 พฤศจิกา 25 พฤศจิกา 25 ธันวา 25 มกรานี่ครับ ได้ นี่ครับ ได้ 2 เดือนเสียได้บักพริกนี่ แต่ว่าหมู่นี่ครับ บักพริกเดือนกว่าๆครับ หมู่นี่ หมู่รุ่นน้อยครับนี่ เดือนได้อีก 10 มื้อ เพราะเป็นพริก มันเป็นพริกชุมพวง แต่ว่าหมู่ต้นใหญ่ครับ 2 เดือนเศษๆ หมู่ต้นน้อยนะครับ รุ่นนี้ นะครับ รุ่นนี้ นี่ครับ รุ่นนี้ มันเป็นพริก เอามาแซมครับ พริกที่มาจากชุมพวง เป็นพริกอัมพวาโกครับ เดือนนี้อีก 10 มื้อครับหมู่นี่ อันนี้ปูฟางมาแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว มันมีหญ้าขึ้นด้วยครับนี่ ปูฟางมาเบิดเลย เรียบร้อยแล้วครับนี่ อัมพวาโกซุปเปอร์ฮอตกับพื้นบ้านปนกันมานึ่งมาเนิด เบ็ดเสร็จด้วยนี่ไล่ก็อีกประมาณ2 งานหรือ3 งานประมาณนี้ครับ ปลูกพริกอยู่นี่ข้างป่าเนี่ยปลูกไว้แล้วพี่น้องงาไม้หลายเขี้ยไม้หลายหากไม้หลายหากยูคา ยูคาดูดมันเห็นด้วยพี่น้องขนาดปลูกมันแก้วยังไม่ขึ้นครับนี่ไม่ค่อยขึ้นเด้ รดน้ำกับรดปุ๋ยกับใช้ครับไม่ขึ้นเพราะว่าหากยูคา ยูคางามแห้ง ขนาดที่เฮ็ดห้วยสวนจะปลูกด้วยคาครับเด้อข้างหัวไม่ได้ดอกไม่ได้ผลประโยชน์เลย อันนี้แหละพี่น้องเคียงถูกผมขึ้นมานี่แหละอันนี้ก็คะน้าเลยครับพี่น้องคะน้าเห็ดหอมปลูกอ้อมไปเลยนะครับนี่ ปลูกอ้อมไปเลย อ้อมทีบอ้อมแดงคะน้าครับปลูกเต็มนู่นนี่ซื้อมา3-4 ซองพี่น้องในมันครับซองละ10 บาทหรือ15 บาทมันนี่แหละได้ปลูกบักหลายเลย ได้ขายหลายแล้วคะน้าครับ นี่แหละครับพี่น้อง ไอ้สปริงเกอร์ อัดขึ้นเลยครับนี่ อันนั้นก็ นั่นครับเครื่องดูดครับนี่ ปั๊มขึ้นอัดขึ้นครับเครื่องดูดหน้าสอง ขึ้นมาแล้วลดลง4 หนสปริงเกอร์เป็นนี่ ตัวนี้35 ตัวครับ35 หัวเปิดทีเดียวพอกันบุ้มๆนะครับ คลิปนี้ครับนี่สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ